สวัสดีค่ะ ค่ะพบกับผอ.น้อยผอ.กองสวัสดิการสังคม สังกัดเทศบาลตำบลบ้านด่านอำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรัมย์ ค่ะวันนี้ผอ.น้อยมีเรื่องที่จะมาประชาสัมพันธ์ นะคะค่ะพอดีเปิดไปเห็นกระทู้ถามของกรมกิจการผู้สูงอายุ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะ ก็ขออนุญาตเอ่ยถึงค่ะเป็นกระทู้ที่น่าสนใจ มีท่านหนึ่งสอบถามมาในเรื่องของการปรับเพิ่มเงิน ค่ะตามขั้นบันไดนะคะ หัวข้อ ของกระทู้ก็คืออายุ ครบรับเงินเพิ่มค่ะก็เป็นกระทู้เมื่อวันที่ 18 เมษายน 2566 ค่ะในรายละเอียดในคำถามว่า ถ้าผมอายุครบ 80 ค่ะถ้าผมอายุครบ 80 ในวันที่ 1 พฤศจิกายน 2566 จะได้รับเบี้ย 800 เดือนไหนครับ ค่ะก็ผอ.น้อยขออนุญาตตอบกระทู้นี้เลยนะคะเผื่อที่ท่านที่จะเข้ามารับชม รับฟังใน ช่องที่ผอ.น้อยประชาสัมพันธ์จะได้มีประโยชน์นะคะ ค่ะสำหรับในรายละเอียดค่ะว่าอายุครบ 80 ปีในวันที่ 1 พฤศจิกายน 2566 จะได้รับเบี้ย 800 บาทในเดือนไหนนะคะ การปรับเพิ่มเบี้ยยังชีพตามขั้นบันได ไม่ว่าจะเป็นช่วงอายุ 60 ถึง 69 ปี 600 บาท 70 ถึง 79 ปี 700 บาท 80 ถึง 89 ปี 800 บาท และ 90 ปีขึ้นไป 1,000 บาทนะคะ ท่านที่สอบถามมา ท่านจะอายุครบ 80 ปีในวันที่ 1 พฤศจิกายน 2566 1 พฤศจิกายน 2566 ค่ะ เป็นช่วงอายุที่อยู่ในปีงบประมาณ 2567 ปีงบประมาณ 2567 เริ่มตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2566 จนถึงวันที่ 30 กันยายน 2567 อันนี้เป็นปีงบประมาณ 2567 ค่ะ ท่านที่จะอายุครบวันที่ 1 ค่ะ ครบ 80 ปีในวันที่ 1 พฤศจิกายน 2566 ค่ะ อยู่ในช่วงปีงบประมาณ 2567 7 สิ้นปีงบประมาณ 2567 ก็คือในวันที่ 30 กันยายน 2567 การปรับเพิ่มขึ้นเบี้ยยังชีพตามขั้นบันได ไม่ว่าจะเป็นจาก 600 ไป 700 จาก 700 ไป 800 หรือจาก 800 ไป 1,000 บาทค่ะ จะไม่มีการปรับในระหว่างปีงบประมาณ แต่อย่างใด จะไม่มีการปรับในระหว่างปีงบประมาณแต่อย่างใดนะคะ ท่านจะอายุครบ 80 ปี ในวันที่ 1 พฤศจิกายน 2566 ซึ่งเป็นอยู่ในระหว่างปีงบประมาณ จะไม่มีการปรับ จะไปปรับช่วงไหน จะไปปรับตามปีงบประมาณ ค่ะ จะไปปรับตามปีงบประมาณจาก 700 บาทเป็น 800 บาทสำหรับท่านที่สอบถามมา ท่านจะได้เริ่มรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ 800 บาท ตั้งแต่วันที่ 1 ตั้งแต่เดือนตุลาคม 2567 เป็นต้นไป ค่ะ ปีงบประมาณ เดือนตุลาคม 2567 เป็นเดือนแรกของการเริ่มต้นปีงบประมาณ 2568 ค่ะ ก็คงจะชัดเจนสำหรับท่านที่สอบถามมานะจ๊ะว่าอายุครบ 80 ปี ครบ 80 ปีในเดือน พฤศจิกายน ในวันที่ 1 พฤศจิกายน 2566 จะมีการปรับในช่วงนั้นไหมยังค่ะ ตอนนี้ยังนะคะ ก็ต้องรอติดตามข้อมูลข่าวสาร เพราะว่ามติครม.คณะรัฐมนตรีได้รับทราบกันแล้วนะคะว่าต่อไป ถ้าช่วงอายุครบในเดือนไหนเดือนถัดไปก็จะให้มีการปรับเพิ่มขึ้นแต่ช่วงนี้นะคะยังไม่มีการดำเนินการยังรับตามขั้นบันไดเหมือนเดิมนะคะมติครม.ที่ผ่านมาก็คือเมื่อวันที่ 28 มีนาคม 2566 มติครม.รับทราบแล้วค่ะขั้นตอนต่อไปจะเป็นอย่างไรก็ต้องรอติดตามข้อมูลข่าวสารซึ่งผอ.น้อยเองก็จะนำมาประชาสัมพันธ์ทางช่องทาง สื่อผ่านช่องทาง YouTube นี้นะคะค่ะก็สรุปแล้วสำหรับท่านที่ สอบถามมาค่ะ 80 ปีท่านอยู่ในระหว่างปีงบประมาณ 2567 เพราะฉะนั้นท่านจะได้เริ่มรับเบี้ยยังชีพค่ะตั้งแต่ปีงบประมาณ 2568 เป็นต้นไป ปีงบประมาณ 2568 เริ่มตั้งแต่เดือนตุลาคม 2567 ค่ะจนถึงวันที่ 30 กันยายน 2568 นะคะค่ะก็มีการปรับเป็นช่วงตามปีงบประมาณจะไม่มีการปรับในระหว่างปีงบประมาณแต่อย่างใดข้อมูลข่าวสารถ้ามี ความคืบหน้าของมติครม.หรือข้อกฎหมายต่างๆผอ.น้อยเองก็จะนำมาแจ้งประชาสัมพันธ์ให้ท่านที่เข้ามารับชมรับฟังได้รับทราบกันเป็นการต่อเนื่องของสิทธิประโยชน์ของผู้สูงอายุผู้พิการหรือเด็กแรกเกิดนะคะ หรือท่านใดที่จะเพิ่มเติมหรือจะแสดงความคิดเห็นก็ผ่านคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ ทุกคำถามที่ส่งมาผอ.น้อยตอบทุกคำถาม ไม่มีคำถามไหนที่ค้างตอบ อย่าลืมกดติดตามผอ.น้อย ชาแนล ท่านจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆกันนะคะค่ะสำหรับในคลิปนี้ผอ.น้อยต้องกราบลาไปก่อนพบกันในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ